ที่เป็นผู้บริหารต้องรู้ว่าเรื่องแรงงาน ในการดูแลลูกจ้างต้องควบคู่ไปกับนโยบาย SME ที่ดูแลนายจ้างด้วย และรวมถึงวงกลมที่ 3 นั่นก็คือเรื่องของการศึกษาเรื่องของการส่งเสริมอาชีวะ เพราะเขาจะเป็นอาจารย์ที่ส่งแรงงานเข้าสู่ระบบแรงงาน แล้วให้ SME จ้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันพวกนี้ อันนี้ต้องขอเป็นอารัมภบทไว้ก่อนเลยว่า เราไม่เคยคิดว่ามันจะเจาะไปแค่เรื่องแรงงานอย่างเดียวครับ แรงงานต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีผลิตภาพแรงงานที่ดี มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี ในขณะเดียวกัน SME ก็ต้องมีได้รับการดูแลการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเครื่องจักร การรองรับมาตรฐานการเปลี่ยนผ่าน มาตรการทางด้านภาษีที่จะช่วยเขา มาตรฐานในการที่จะช่วยเขาไม่ต้องจ่ายค่าประกันสังคมในช่วงที่แรงงานค่าแรงขึ้น เรื่องเกี่ยวกับช่วยเขาในเรื่องของมาตรการ soft loan ดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เขาสามารถอยู่ด้วยกันเป็นระบบนิเวศ เพราะทั้งหมดนี้ มันคือการเพิ่มสิทธิแรงงาน ปฏิรูปแรงงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเศรษฐกิจฐานราก มันคือ bottom up economics มันไม่ใช่เศรษฐกิจน้ำหยด waterfall economics ที่คิดจากบนลงล่างเหมือนอย่างที่ trickle down economics อย่างที่เคยมีมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากเห็นการเจริญเติบโตที่เศรษฐกิจโตด้วย แต่ความเหลื่อมล้ำลดลงด้วย เพราะฉะนั้นแรงงานเป็นแค่วงกลมวงหนึ่งใน 3 วงกลมที่เราจะต้องคิด เพื่อที่จะให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยไม่ใช่แค่เป็นเศรษฐกิจที่หัวโต แต่ตัวลีบ แขนลีบ ขาลีบ เราต้องการให้เศรษฐกิจโตอย่างสมดุล ลดความเหลื่อมล้ำไปด้วย ตอนนี้ไทยต้องเปลี่ยนจาก 2 ต่ำให้เป็น 2 สูงครับ เป็นค่าแรงสูงและผลิตภาพสูง เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อคิดเห็นที่คิดตรงกันกับ ภาคเอกชนนะครับ ทางสภาอุตสาหกรรมสภาหอก็เห็นด้วย แม้กระทั่ง นักธุรกิจชั้นนำของประเทศ แม้กระทั่งเจ้าสัวชั้นนำของประเทศก็เคยพูดเรื่องนี้ว่าไทยเป็นสองต่ำต่อไปไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเป็นสองสูง ในขณะเดียวกันมันจะแย่ที่สุดครับ ถ้า เรามีผลิตภาพทางแรงงานสูง แต่ค่าแรงต่ำอันนี้นี่รับไม่ได้ แต่จะแย่ไปอีกระดับหนึ่งถ้าค่าแรงก็ต่ำผลิตภาพก็ต่ำเราจะทำยังไงครับ ให้มันขึ้นไปอยู่ขวาบนเป็นวงกลมสีส้มอันใหญ่ๆให้ผลิตภาพทางแรงงานก็สูงด้วย ค่าแรงก็สูงด้วย อันนี้นี่มันเป็นไก่กับไข่ คุณจะบอกว่าเฮ้ยผลิตภาพสูงก่อนค่าแรงค่อยขึ้น คุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรม ในขณะเดียวกันขึ้นค่าแรง แต่ไม่ส่งเสริมให้ผลิตภาพทางแรงงานสูงด้วย ก็ไม่ยั่งยืนเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันไอ้วงกลมตรงนั้นนะครับก็คือ workforce ของประเทศไทยเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับอย่าลืมว่าเราเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้ว ท่านประธานรู้ว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีปัญหาโครงสร้างทั้งระดับมหภาค และจุลภาค ทางฝั่งขวาของท่านประธานเห็นเลยครับว่า GDP ไทยนี่โต 2% 3%มาเป็นเวลานาน ในขณะเดียวกันทางอีกฝั่งหนึ่งเรื่องค่าแรงขั้นต่ำก็ดี เรื่องดัชนีผลิตภาพแรงงานต่อคนก็ดี ย้อนหลังไป 5 ปี เป็นแนวราบ เส้นตรง ไม่มีการเจริญเติบโตใดๆ ซึ่งผมไม่คิดว่าถ้าไม่มีรัฐบาลที่พร้อมที่จะแตะโครงสร้างในเรื่องแบบนี้เนี่ย มันไปต่อไม่ได้ ถ้าเราอยากจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ อยากจะมีอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาในประเทศ มันก็ต้องปรับ โครงสร้างของแรงงานไทยด้วยเช่นเดียวกัน มันก็ต้องให้เขาสามารถที่จะ up skill re skill หรือเพิ่มขีดความสามารถของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน แต่คำถามคือเขาจะเอาเวลามาจากไหน เขาจะเอาเวลามาจากไหนในการที่จะเพิ่มพูนศักยภาพของตัวเอง แค่เวลาพักผ่อนยังไม่มี เวลาจะใช้ชีวิตกับครอบครัวยังไม่มี ความเหลื่อมล้ำความครอบคลุมยังไม่มี มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาไก่กับไข่อันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย อยู่ที่การกดค่าแรงขั้นต่ำของเพื่อนในประเทศเราแค่นั้น ไอ้อย่างนั้นนี่เขาไม่เรียกว่าเป็นขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วครับ คุณต้องคิดหาวิธีอื่นให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของไทย ไม่ใช่แค่การกดค่าแรงคนในประเทศนี้ เพราะมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ 40 ปีที่ผ่านมา trickle down economics เศรษฐกิจน้ำหยดเป็นอย่างนั้นได้ เอาต่างชาติเข้ามา เอาคนไทยไปขายขายเหงื่อเสร็จ แล้วหวังว่าเศรษฐกิจมันจะโตตามลงมาหา 40 ปีผ่านไปมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจฐานราก bottom up economics มันก็ต้อง ให้เขาสามารถที่จะลืมตาอ้าปาก ให้รู้สึกว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตและพร้อมที่จะเรียนรู้ไปสู่ในอนาคต อันที่หนึ่งก็คือต้องมีค่าตอบแทนแล้วก็ความครอบคลุม เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาของตลาดแรงงานให้ตามกับตลาดของเศรษฐกิจ ผ่านมาตั้งแต่ปี 2541 จนถึงตอนนี้นี่มีทั้งแรงงานนอกระบบ มีทั้งแรงงานแพลตฟอร์ม มีทั้งแรงงานฟรีแลนซ์มากมายกฎหมายตามไม่ทันหรอกครับ มันต้องปรับ เรื่องของสภาพการทำงานในการทำงานเช่นเดียวกัน ที่ส่งเสริมให้สามารถที่จะลาได้นะครับ ดูแลผู้ป่วยได้ ไม่มีการเลือกปฏิบัติสถานที่ทำงานได้ ปลอดภัยได้ สามารถดูแลครอบครัวดูแลบุตรได้ อันที่3ครับก็เรื่องเกี่ยวกับสมดุลในการทำงานนะครับ สามารถที่จะมีสมดุลตรงนี้ให้มีเวลาได้พัก มีเวลา ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองให้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำงาน 40 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ลาหยุด 10 วันต่อปี น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสม สุดท้ายครับท่านประธาน ตอนนี้ ที่รัฐสภาของประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้ๆกันที่สิงคโปร์ก็คุยกันเรื่องแรงงานอยู่ครับ เขาคุยกันว่า รัฐบาลสิงคโปร์ประกาศว่าคนสิงคโปร์ทุกคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปจะได้รับเครดิต Skill Future มูลค่า 4,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ประมาณ 100,000 บาท ในเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อที่จะศึกษาการใช้ชีวิตคู่กับ AI เรื่องที่ต่างประเทศคุยกันตอนนี้ห่างจากประเทศเราไม่คือพูดกันเรื่องแรงงานว่าเราจะเพิ่ม productivity ในยุคปัญญาประดิษฐ์นี้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นต้องยืนยันครับว่าเราต้อง อนุญาตให้คนของเราได้มีโอกาสพักผ่อน ได้มีโอกาสหาความรู้เพิ่มเติม และพัฒนาแรงงานไทยไปสู่อนาคต เพื่อที่จะให้ประเทศของเราไม่ใช่เป็นประเทศสองต่ำแต่กลายเป็นประเทศสองสูงในอนาคต